พุ่นนั่งกะสิโพดช่องอีสานเคียงดินมัน พุ่น สายเห็ดต้องดูครับ เป็นเห็ดผึ่งขาลายนะครับพี่น้องพุ่นนะ พุ่นทางพุ่นมีไปเบิดครับพี่น้องผม ดอกบ่ทันบานนะครับ กำลังตุ่มๆเลยนะครับพี่น้อง เฮ้ย โอ้ย พี่ครับ คุณพี่น้อง โอ้ย เห็นเห็นเลยนะครับพี่ พุ่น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  อู้ยขี่เรือเบิ้งเลยพี่น้อง <laughs> อู้ยเป็นเป็นแถวไปเลยนะครับ สวยงามครับพี่น้องพุ่น เห็ดเป็นเห็ดครับ เฮ้อ พุ่นพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งจ่อจ่อเลย อุ้ยพุ่น พี่อะ พุ่น อืมแก้วเลยแก้วเลยงานนี่อีกสามครับ เป็นจูมมาบุ้ย มองกัน เริ่มบานครับพี่น้อง อุ้ยนั่น สี่ห้าดอกไปเลยครับ บุ้ยทางในไป ทุ่มเทสุดขีดครับถึงขั้นลงน้ำมาเก็บเอาเลยพี่น้องโอ้ พี่แม่จังพ่อให้มาน้ำ <laughs> เฮ้ย รอบย่ำมือเสาสวยแน่ครับพี่น้อง ก็ต้องถือโอกาสสวัสดีพี่น้องป้องไปที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับพี่น้องผม เมื่อนี้พาพี่พาน้อง พานางงามมาเก็บเห็ดครับพี่น้องเจ้าของขี้เรือครับพี่น้องผมลงน้ำนะครับ แต่ว่าผู้นางงามให้เพิ่นยางครับพี่น้องผมบน เบิ่งครับ สังเกตพี่น้องนี่ดอกขาวๆหมู่นั่นแม่นเบิดนะครับพุ่นอยุ่เลาะขานางงามพุ่น เห็ดเพิงขาลายครับพี่น้องผม เบิ่งหมู่นั่นพี่น้องผม คุณครับ โอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง มีแตะมูบักใหญ่ๆนะครับขาใหญ่ๆตุๆเลยนะครับพี่น้อง เอาเอาเอาของเคี่ยวใหม่ไปเฮ็ดถอนไปนำ พูดนะ โอ้ยพี่น้อง ได้เปรียบนะครับผู้มีเรือนะครับพี่น้อง โอ้ยพุ่น ขาลายครับพี่น้องผม อภิมหาเห็ดครับไหลนะครับ อุ้ย พูดนะ เอาลงกัดตาไปนะครับ เป็นแต้ม เบิ้งมูนี่ครับพี่น้องผม โอ้นี่เอาบ่ทันหมดอยู่ พี่น้องพี่น้องเบิ้งมูนี่ครับ โอ้ยปวดโพครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ เลี่ยงลงมาเลยพี่น้อง บักใหญ่ๆตุๆรุ่นกำลังแกงดีนะครับพี่น้อง กำลังแกงแสบเลยรุ่น เป็นเป็น เห็ดผึ่งขาลายนะครับพี่น้องผม โผดโพพี่น้อง โผดโพแล้วครับพี่น้องผม แขนว่าอยากถึงจักหน่อยครับ อึบ อึบ เลือกกระถอย <laughs> ยื้อเอาดอกหนึ่งกระถอยนี้ เขือบหนึ่งมัน โอ้ อภิมหาอึบอึบอู้ อู้ยดอกนี่พี่น้อง แก้วแก้ว เอาทางผลนางงามเพิ่นกำลังเมามันเลยนะครับ ยังขาวจากภาคอยู่พี่น้องช่วงนี้ครับ แม่นลงมาเบิดเลยนี่ ขาวขาวอยู่ เอาไปเก็บน้ำเพิ่นก่อนครับพี่น้องผม เออเออ เอาเออเดี๋ยวไป มู้ยพี่น้องเพียบครับ ดอกปักสวยๆเลยนะครับพี่น้องพูดนะ โอ้ยแก้ว พุ่นพี่น้อง เป็นเป็นแถวไปเลยนะครับพุ่น โอ้ยมีแต่ดอกงามๆครับพี่น้องกำลังจุ่มๆเลยนะครับ เอาอันนี้เดี๋ยวเอาไม้พายต้อยเอาพี่น้องผม นี่ มาโอ้ยตกลงเรือข้อขาดพอดี <laughs> เอาเป็นเต็มนี่พี่น้อง นับเต็มอยู่ป่ะครับพุ่น เออ อู้เปียวยาดมให้นางงามครับพี่น้องว่าหั่น แต่ว่ากลับมาหอดหมองเก่าครับพี่น้อง สังเกตครับพี่น้องผม ตอนซ่อนนี่ลีพี่น้องพุ่นน่ะ อือ แม่นเลยเบิดเลยพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นหมูใหญ่เลยนะครับมองหัน มองหันหมูใหญ่นะครับ พุ่นดอกขาวๆพี่น้องเห็นอยู่นะครับ เป็นเห็ดเผิงขาไล่ครับพี่น้อง ล้วนๆเลยนะครับ อือ อืม ผ่านล่ะครับงานนี่จังได้ก็ได้แกงแท้ๆละ จานวูมือนี่อุ้ย อุ้ยอยู่น้ำเลาะน้ำนี่พี่น้อง อุ้ยขาบักแกงไงเลยเอา รุ่นนี้นะครับพี่น้องมันแกงแซ่บ จานวูร่องแล้วเมื่อนั้นบ่ขมเลยนะครับ พอดีอำลำนิดหน่อยนะครับพี่น้อง เอา มาเก็บน้ำจานวูเด้อพี่น้องก็ได้ เก็บเห็ดผึ่ง น้อยๆแกงแซ่บๆกำลัง งามๆนะครับ ดอกหนาภูมิใจครับเอ้า เลือกกันนี้ อือ พี่น้อง พี่น้องอุ้ย อยู่ฟังน้ำผมพี่น้องผม อู้แก้วแหละงานนี่ อ่า อือ บรรยากาศนะครับพี่น้องเลาะฟังพงพี่น้องเอ้ยจานวูล่องเรือมา หาเห็ดครับ พุ่นผู้อยู่ทั้งโคก ถ้าสั้นขนาดตกลงมาเด้อไม่พ่ายตีเติมนี่ <laughs> อู้นี่หนึ่ง โอ้ยสองเลยอยู่นี่ เอาน้อยๆเกามันจังแกงแสบ แต่ว่าขาเหี่ยวพี่น้องพูดอะ ขาบักอาดลาดเลยนะครับพี่น้องผม อืม แกงเลยดิพี่น้องพูดอะ เก็บที่เครื่องกับตาแล้วคนทั่วตีนตาแล้วพี่น้องเอ้า ลุยตัวครับมองพุ่นพี่น้อง มองเลยมอง เป็นนั่นลิงไปนั่น เพียบครับเลี้ยวไปเห็นแล้วไปไปเบิ่งกันครับนี่แหละพี่น้องหลังจากที่เดินทางมาหอดนะครับ นี่ อึ๊บ กำลังตุ่มๆเลยนะครับพี่น้อง เฮ้ยโอ้จาม นี่พี่น้องผม ดอกหนึ่ง นั่นนั่น ดอกหนึ่งครับ อยู่นั่นสามครับพี่น้อง สามดอก โอ้ยพี่ โอ้นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้โอ้ โอ้ยนั่นพี่น้องอันหนึ่งครับ เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย โอ้ยเลือบ่หวดพี่น้อง แขนกับเป็นถึงนะครับพี่น้องผม เอายื้อ อึ๊บอู้ โอ้ยเกือบบักสุดเอื้อมพี่น้องผม พุ่นอีกสองครับนั่นพี่น้องไอ้ซื้อมือนั่น สองดอกครับ เอาขออนุญาตเคลียร์เอาก้อนพี่น้องผม โอ้ยเบิ่งนางงามเพิ่นพี่น้อง แบบบักผาดพ้นสุดๆล่ะ
โอ้
<laughs>
เศร้าแม่
เอา เอาไปพี่น้องเฮาย่างก่อนเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเมียบที่น้ำมันนี่แหละ
ไป ไปลงเนี่ย
โอ้นี่พี่น้องอีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง โอ้ยพูดอะ อีหยังมากินมันบ่ นี่ครับ โอ้ เกือบถึง <laughs> เออ เอาเอา มาเด้อพี่น้องเลย มาเก็บเห็ดนำกันครับผึ้งขาลายล้วนๆ เออ โอ้ยยันมันขออนุญาตพี่อนุญาตน้องเก็บกวนดอกครับ ยันมันเหื่อจมนะครับพี่น้อง เอานี่ เบิ่งนำกันเห็นนำกันครับพี่น้องผม สวยงามครับ เบิ่งพี่น้องนี่ครับ โอ้ยแบบบักโพดโพดเลยพี่น้องผม พุ่น สายเห็ดต้องดูครับ เป็นเห็ดผึ่งขาลายนะครับพี่น้องพุ่นนะ พุ่นทางพุ่นมีไปเบิดครับพี่น้องผม เอาเรือกระติดขอน เอ้ย โอ้ยพี่น้องผมพุ่นนะ ดอกบ่ทันบานนะครับ กำลังตุ่มๆเลยนะครับพี่น้อง เฮ้ย โอ้ย พี่ครับ คุณพี่น้อง โอ้ย เห็นเห็นเลยนะครับพี่ พุ่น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  โอ้ยขี่เรือเบิ้งเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยเป็นเป็นแถวไปเลยนะครับ สวยงามครับพี่น้องพุ่น เห็ดเป็นเห็ดครับ
เป็นเทิงเกาะอยู่ปะ
เฮ้อ พุ่นพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งจ่อจ่อเลย โอ้ยพุ่น พี่อะ พุ่น อืมแก้วเลยแก้วเลยงานนี่อีกสามครับ เป็นจูมาบุ้ย มองกัน เริ่มบานครับพี่น้อง อุ้ยนั่น สี่ห้าดอกไปเลยครับ บุ้ยทางในไป เออ โอ้โอ้ตำขวัญ โอ้ยมีไปเบิดนะครับพี่น้องพุ่นพุ่น วุ่นอยู่ในในพุ่นกับแมนครับพี่น้องผม พุ่น เอา คักละงาน เจ้าว่าอยากลอยน้ำขามัน
เอาโทรศัพท์ ฝากโทรศัพท์นะ
ฮะ ฝากไปหยังคอยแหงอยู่ในน้ำ เจ้าสิไปหยัง เจ้าสิลอยขามาเก็บน่ะ เมาอย่ามาไก่ก่อยได้แล้วเรือจม
มาซะดีๆ
ว้า
มาให้จับซะดีๆ
ไอ้คนละทาง พี่อีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ครับ
อู้มันหลอกใครมองอยู่วัว
หืมจำนั่นล่ะโอ้ยมาเบิ่งอีกฝั่งนี่ครับพี่น้องผม
มาเอาไม้พายต่อยลงเอาเอาแบบเด็ก
แดดมันอาจสิส่องจักหน่อยครับ พี่ อุ้ย มุมกล้องอาจสิบ่ดีนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ เอาเก็บก่อน ดอกน้อยหลายหลายพี่น้องพุ่น
วูมองนี่มาเอาไม้พายต่อยลงเอาเด้อ
เออ งามคักจังสิ พี่น้องเอ้ยเห็ดเผิ่งขาลายครับพี่น้องผม จังน้อยจานวูก็เต็มตาดีงาน เพียบครับเพียบ เอา อันนี้จ้องไว้นะครับม่วน ม่วนขาวๆลายๆอยู่นั่นนะครับ จ้องไว้ก่อนนะครับ เพื่อผู้อื่นมาหาเพิ่น มาท่วมตอนมันใหญ่ไงเพิ่นได้คือกันล่ะพี่น้อง เจ้าของเอาแต่ดอกมันพอกินไปก่อนนะครับ อือ แต่ว่าม่วนนั่นเก็บเรียบอุ๊บ มือบักยังคักนะครับพี่น้องผม ทุ่มเทสุดขีดครับถึงขั้นลงน้ำมาเก็บเอาเลยพี่น้องโอ้ จะเอาโทรศัพท์ออกไว้บ่ล่ะ อู้ยมองนี่พี่น้อง ปาดฟังทางนี้คือยังยังอยู่นะครับ พี่ อุ้ยหมูนี่ ปาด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  เอา เห็ดขาไล่ครับพี่น้อง นั่งเก็บเอาเลยนะครับบ่ได้ย่างลุยน้ำเก็บคืออัน <laughs> เอา อืม โอ้ยดอกจังสิมันเหี่ย อ้าวโอ้ย คู่นี่สวยงาม เอาเอาหันเหอะนี่ละ เลือกก็บ่อยากอยู่หม่องเก่าพี่น้อง เอา นี่ครับดอกหน่อยเพิ่นนะครับพี่น้องแต่ว่าเฮาจงไว้ เฮาเอาแต่สิตึงแน่นะครับพี่น้อง พี่ อืม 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 อุ้ย หลุดมือก็มีพี่น้องแต่ว่าก็เหียลงเรืออยู่ดอก นี่ นี่อันจังสีก็เริ่มสีพ่อแกงนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่เอาดอก จงไว้นะครับ รอบหน้าพี่น้องเอ้ย รอบนี้ ไปเอาหมองไม้กันบัดนี้ ไปเอาทางพุ่นนะครับพี่น้องผม
จารย์วูจะได้นอนอยากยัง
แน่นอนแน่นอนแน่นอน พี่แม่จังพ่อให้มาน้ำ <laughs> เฮ้ย โอ้ยแน่นอนครับเถอะวะ ได้เก็บเก็บเห็ดแบบสมจิตสมใจเลย เจ้า พุ่นพี่น้องทางนาเพิ่น ว่าคือเอาง่ายแท้ โอ้ยฟุ้งนี่ครับพี่น้องพุ่น พุ่นแมนบัด พี่มาพี่ พุ่นโกโดอยู่พุ่นตรงนี้ครับ พุ่นแมนไปเบิดเลย สายแก้วอีหลีเจ้า เฮีย ไอ้จานหู้สิไปเก็บหลัดอยู่ฟังทั้งหนาพี่น้อง โอ้แต่ว่าฟังนั่นบ่ทันหมดอยู่เลี้ยวไปผมก็เห็น
นั่นดิ
นั่นแหล้ว ข้อยก็เลี้ยวเห็นอยู่
เดี๋ยวข้ามายากเดินน้ำมู
พี่พี่น้อง ว่าหันเจ็บอยู่ซื่อนั่นครับบัดนี้มา มองนี้ครับ เห็นว่าพี่น้องขาวๆ เออห้อยกระเจ้าซับหน่อไม้ สั้นปานนี้เพิ่นก็ยังลงมาซับได้สุด <laughs> มันนั่นได้ดอมันมันตกน้ำลงไปเลยพุ่นเนาะ เออ
ตกน้ำมันต้องลอย
มันก็ลอยไปเลยแล้ว อือ โอ้ย ขาเหงาดีครับ อึบ อึบ เอามันเราไป
บ่ขึ้นเทิง
บ่
ขึ้นได้อยู่เด่น
หือ แต่เหมือนมางุ่มห้อยกาบอยู่นี่เจ้ายังบ่ขึ้นอยู่
ขึ้นได้เมื่อในน้ำมันมี
หือ ไปเอาหมองไหม
หม่องนั้นบ่ทันได้เอาเด้
ใช่
หม่อง
ก็ไปเอาติล่ะ
ข้อยเอาบ่ถึงข้อยก็ยังบอกเจ้าแม่พายสู้เอาอยู่
ไปสั่น ไปเดี๋ยวนี้ค่อยเอาแล้ว โง่ ลงทุนขนาดเลยเจ้านี่
มักหอยเยอะแยะเลย
งุ่ม ใส่เบิ่งผลงานดู มองเดียวปาด
อย่าว่ามองเดียวแค่ใส่ของเจ้า
เครื่องตามันจมน้ำนั่น
ใส่ของเจ้า
นี่ อย่ามาโยกเหี้ยเหี้ยคอยแหงหัวขาดด้วยนะ
เป็น
โอ้ยดอกนี่พี่น้องผม พุ่นอยู่สูงสูงพุ่นก็มีนะครับสองสามดอกนะครับ แต่ว่าจานวูสุดซึก เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปาด บักใหญ่มันครับพี่น้องพุ่นนะ ขาไล่ครับ เห็ดเผิ่งขาไล่ใหญ่นะครับ อู้แต่ว่าสองอันนั้นงามงามพี่น้องอยู่เทิง อยู่หมองช่อง อาจจะอุ้ย เห็ดเผิ่งตองก็มีครับพี่น้อง อุ้ยบักหลายดอกนึงเอา จานวูสีขึ้น <laughs> เอา อุ้ยยานมันขึ้นไปอยู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยเห็น เห็นเพิ่มนะครับ เห็นเป็นเพิ่มเป็นเห็ดเผิ่งตองนะครับพี่น้อง เอา ขึ้นขึ้นขึ้น ไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องผม อุ้ย ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับ แต่ว่าจานมูลืมเอากัดตาพี่น้องผม ยังอยู่เรือพุ่น <laughs> เอา มามามา ถอยมา อึบ นี่ ไปครับพี่น้อง แต่ว่าคือทาสั้นแต่เนาะ คือทาสั้นก็เถอะพี่น้อง เอา ขึ้นมาก็เจอแล้วนะครับ เป็นเห็ดเผิงเหลืองนะครับพี่น้อง อุ้ยเห็ดเผิงนกยุงครับพี่น้องผม เห็ดเผิงนกยุงครับ เอานี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ย ขาสีสีออกสีชมพูนะครับคันเพิ่นใหญ่มาก แต่ว่ารุ่นนี้ละกำลังแกงแซ่บพี่น้อง เอานี่ครับ เห็ดเผิงตองครับพี่น้อง พุ่นดอกงามครับ มันคนละเห็ดกันนะครับก็เห็ดแบนมานะครับ ขาเห็ดอันนี้มันสิใสนะครับพี่น้อง เอาเป็นแต้มไปนะครับ อู้ สั้นครับทาเลือกทา เก็บเห็ดก็ได้ จานวูสิไป <laughs> อุ้ยทั้งถือกล่องพี่น้องเอ้ยเผื่อพี่เผื่อน้องครับผม เอา สู้ลุย ครับ กำลังจุ่มจุ่มมัน ทั้งถือกล่องถือตา ทั้งบืนหาเห็ดพี่น้อง ทาเลือกก็สั้นๆซะละ พี่น้องผม นี่ครับเงาหนึ่ง คุณอุ้ยขาหลุด โอ้เห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง อันที่ว่าพ่อไว้เลี้ยวขึ้นมาเห็นนี่แหละ สองดอก อืมงามนะครับ พูดนะ ขาอุตุดีครับ นั่นดอกหนึ่งครับ อึ๊บอู้ พี่น้อง เบิ่งผลงานครับพี่น้อง แทบที่เครื่องกับตาแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องกับตาแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้ยังบ่ทันนี่ เครื่องนะครับทำกับสงครามมือนี่ <laughs> ผมก็ลงมาพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดจังไดยังสิลงไปหาเรือได้ แบบปลอดภัยแล้วบัด เอา ขออนุญาตพัก ไว้ก่อนนะครับพี่น้อง นี่พี่น้องหลังจากลงเรือแล้ว มาขึ้นอีกหม่องหนึงครับพี่น้องอยู่ติดติดกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง มีคือกันครับแต่ว่าบ่ทันใหญ่นะครับ จักแม่นหยังมากิน นี่ แม่นหยังมากัดเพิ่นบ่นี่ มันก็เลยบ่ได้ใหญ่นะครับ นี่ครับดอกน้อยก็มีครับ นี่ดอกรุ่นนี้พ่อเอาพี่น้อง ขาเหี่ยวแล้วนะครับพุ่น อันนี้บ่ทันเอาอันนั้นก็หลายนะครับแต่ว่าบ่เอานะครับพี่น้อง จงไว้ก่อนนะครับ พี่น้องดอกนึง เห็ดหยังมู่เจ้าว่า อือ เห็ดเพิงไข่ครับพี่น้อง นี่ อุ้ย เห็ดเพิงไข่ดอกงามๆเลยเลยครับ อุ้ยผุนอันนึง ตุปุอยู่ผุนพี่น้อง ผุน ไปเอากัน แต่ว่าไปหยาดจังหน่อยพี่น้องเอ้ย ครับ งามอีหลีดอก อึ๊บ นี่ครับ อันนี้เป็น เป็นเห็ดเห็ดเผิงคือกันนะครับพี่น้องแต่ว่ามันเป็น เห็ดเผิงยังบ่แกงแซ่บแบบนี้ เอา เป็นเตรียมนะครับ ไปไปลงอู้ ป้าดดอกหน่อยมันครับ เห็ดเห็ดเผิงอันนี้แหละพี่น้อง ดอกน้อยเพียบเลยนะครับ มือนาครับมือนา ขึ้นฟังเรียบร้อยครับพี่น้องผม เบิ่งผลการผลงานจานหูครับ ท่านท่าน โอ้ยถือว่าสุดยอดประสบผลสำเร็จนะครับมื้อนี้ เกือบเต็มตาครับ เบิ่งของ ผู้ยางโคกกันนะ ปาดตาจังไหนคือผสมคนแถววะ ชิง โอ้มีผลงานคือกันพี่น้อง ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วเพิ่นก็ได้ พูน เทียบกันเลยกับจานโว เกี่ยวละครับ เกี่ยว จังสี่เลยนะครับพี่น้อง เอาฝากผลการผลงานไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องขอบบุญขอบคุณเด้อผู้มาติดตามรับชมก็ได้ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม ปุ่นนั่งกะสิโพดช่องอีสานเคียงดินมัน